สวัสดีครับ แฟนๆ Car2Day วันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมงานแถลงข่าว BYD ประเทศไทย และ เรเว่ ประกาศเป็นผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิด BYD ชาร์จพลังบอลไทย พร้อมประกาศร่วมขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไทยสู่ยุคใหม่ไปด้วยกัน ที่ไม่ใช่แค่การนำโลโก้ไปติดในสนาม หรือบนเสื้อนักกีฬาเท่านั้น แต่ BYD และ เรเว่ จะมาสร้างประสบการณ์ใหม่ให้ทุกภาคส่วนของวงการลูกหนัง ผ่านการจัดกิจกรรมหลายรูปแบบ นอกจากนี้ BYD และ เรเว่ ยังจะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก ซึ่งจะมีการเปลี่ยนชื่อการแข่งขันใหม่ โดยตั้งชื่อการแข่งขันแต่ละลีกตามชื่อของรถยนต์พลังงานใหม่ของ BYD โดยไทยลีก 1 จะใช้ชื่อใหม่ว่า BYD SEALION 6 League 1 ไทยลีก 2 จะใช้ชื่อใหม่ว่า BYD SEAL 5 League 2 และไทยลีก 3 จะใช้ชื่อว่า BYD DOLPHIN League 3 งานนี้เตรียมตัวร่วมส่งแรงเชียร์ให้นักฟุตบอลทีมชาติไทย คว้าชัยจากทุกการแข่งขันไปพร้อมกับการร่วมลุ้นผลการแข่งขันไทยลีกตลอดฤดูกาลกันได้เลย